Feel camping ช่วงนี้มาแรงกับบ้านเรา ใกล้วันหยุดแล้วเนาะอยากออกไปนอกบ้านแต่แดดก็แรงแรงรถก็ไม่มีตั้งมันหน้าบ้านนี่แหละขาดเตาแก๊สปิกนิกก็แค่ซื้อมาใหม่ ดูมานาน ราคาตัวนี้รับได้สุดแล้วได้มาไม่ถึงสามแบงค์แดงมาพร้อมกระเป๋าเก็บแก๊สด้วย แก๊สกระป๋องเขาไม่มีมาให้นะ ต้องไปซื้อเองในกล่องก็จะมีตัวแก๊สมีตัวฝาตั้งเตาเรียกว่าตัวเตาครอบใช่ปะก็มีคู่มือการใช้งานมาให้ หนักเบานะ พกพาง่ายสะดวกเลยจริงตอนนั้นเคยใช้ขายข้าวไข่เจียว แบบนี้ไฟแรงสามารถปรับระดับความแรงได้ตั้งหลายระดับด้วยนะ ตอนนั้นคือทำให้ไข่สุกไวมาก แล้วใช้แก๊สกระป๋องนึงอยู่ได้หลายอาทิตย์ วิธีการใช้งานก็ง่าย เสียบแก๊สลงไป มีร่องสำหรับล็อกตัวแก๊สอยู่นะ นอกจากจะใช้ได้กับแก๊สกระป๋องแล้ว น้องมีหัวต่อทองเหลืองมาให้สำหรับใช้กับถังแก๊สในบ้าน
สะดวกมาก
ที่บ้านตอนนี้ไม่มีงบซื้อถังแก๊สหรอกจ้า ใช้เตาไฟฟ้าไปก่อน เตาไฟฟ้าทำกับข้าวทีสองสามครั้งเปลืองไฟ ช่วงนี้หน้าร้อนอะไรประหยัดได้ประหยัดจ้าเปลี่ยนมาใช้เตาแก๊สเลย ค่าแก๊สน่าจะประหยัดกว่า ตอนแรกก็แอบกลัว กลัวใช้กระป๋องแก๊สแล้วมันจะระเบิด น้องมีระบบตัดไฟให้สบายใจหายห่วง บอกวัสดุของเขาทนต่อการกัดกร่อนไม่เป็นสนิมง่าย เรามาลองดูกันว่าจะเหมือนตัวเก่าที่เคยใช้ไหมนั่งทำกับข้าวกินชาบูปิ้งย่างนอกบ้านแบบนี้ใช้งานสะดวกไปเลย feel เหมือนไปแคมปิ้งทะเลทำอาหารขายก็ได้นะ
ใช้เสร็จเราก็เช็ดทำความสะอาดง่ายมาก จากนั้นก็เก็บรักษาน้องลงกล่องไว้หากยังไม่ใช้ แต่ของแก๊ปตั้งไว้ในครัวเลย เพราะใช้ทุกวัน ตามหาเตาแก๊สปิคนิคแบบนี้ กดสั่งได้นะตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายล่าง